AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค ยินดีต้อนรับ สู่ AiSarn อยากเล่านะครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามา อัปเดตร้านคาเฟ่นะครับ น่าจะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว เหลือแต่ เตรียมของครับ เพื่อ ทดสอบ การปรุงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ มันต้องเตรียมของ เตรียมสูตรแล้วก็ทดลองสูตรอีกต่างๆมากมาย รูปแบบของผมก็คือ ร้านของผมจะเป็น ถนนสองเลนนะครับ ในหมู่บ้าน ซึ่งมันจะเป็นถนนเส้นรองครับเพื่อนๆ จะไม่ใช่ถนนเส้นหลักที่จะมีผู้คนสัญจรไปมามากมายอะไร เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะมาร้านผมอะครับ อาจจะต้องตั้งใจมานิดนึง เพราะว่าแต่มันก็มีจุดเชื่อมไปหาดเสี้ยว จุดเชื่อมไป ตลาดหาดเสี้ยวอะไรต่างๆนะครับ มาดูกันที่ป้ายร้านก่อนวันนี้ยาวนะครับ เพราะผมจะพูด ด้นสดแบบยาวๆเลยก็คือ อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ ถ้าร้านเปิดแล้วอยากจะชวนเพื่อนๆมานั่งถ่ายรูปกันก็ได้ครับผม ก็ร้านจะเป็นสไตล์มูจินะครับ สีขาวกับลายไม้เป็นหลักก็คือจะเป็นร้าน AiSarn คาเฟ่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตรงข้างหน้านี้ ก็จะเป็นแปลงผักสลัดที่ปลูกเอาไว้ครับ อันนี้เอาไว้โชว์ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกสองแปลงที่ปลูกเอาไว้ตรงนู้นนะครับ ไกลๆ แล้วก็ จะมี ในสวน ฝั่งนู้นอีก ที่ตรงต้นกล้วยครับ ก็จะมีอีกเยอะแยะไปหมดเลยตรงนู้นอีก เพราะนั้นถ้าใครอยากจะแวะมาชมผักสลัด แวะมาถ่ายรูปผักสลัดก็ มาได้ครับผม ถ่ายรูปฟรีครับ เน้น ส่วนป้ายตรงนี้ผมจะเปลี่ยน ป้ายตรงนี้ครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแนะนำร้านของตัวเองใหม่นะครับ จะไม่ใช้ใบนี้ แล้วก็จะมีป้ายร้านเป็นป้ายธงวางไว้ตรงมุมนู้นนะครับผม วางไว้สองด้านให้คนเห็นชัดๆเห็นถนัดถ้าผมเปิดร้านผมก็จะไปวาง ถ้าผมปิดร้านผมก็จะเอามาเก็บไว้ในบ้าน แล้วก็จะมีต้นไทรเกาหลี อยู่หน้าบ้านครับ ตั้งใจจะให้มันเขียวชอุ่มมากกว่านี้ ก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ถ่ายภาพได้สวยมากๆครับเพื่อนๆ เพราะอย่างที่บอกครับ ถ้าอะไรที่มันเป็นพื้นสีขาวอะครับ มันจะถ่ายภาพได้ออกมาได้สวยมากๆ แสงมันจะสวยเลยครับเพื่อนๆ มุมนี้ก็สามารถถ่ายภาพได้เช่นกันครับผม เข้าไปในบ้าน เมื่อเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะเจอ ตอนนี้มีแค่2โต๊ะก่อนนะครับโต๊ะนั่งรอกาแฟครับนั่งรอหรือจะมากินกาแฟก็ได้ โดยผมเป็นคนที่ชื่นชอบกินกาแฟสดเป็นหลักนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาต่อยอด โดยการ มาเอามาทำเป็นธุรกิจเล็กๆของผมครับเป็นร้านกาแฟสดโมก้าพอต ที่จะมีเครื่องปรุงเครื่องชงอย่างนี้ อุปกรณ์ เตรียมมาเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเมล็ดกาแฟแบบสุญญากาศครับทำให้ เมล็ดกาแฟที่บดแล้วยังมีความหอมยังมีอะไรอยู่อากาศไม่เข้าไปวุ่นวายแล้วก็อันนี้หม้อต้มครับหม้อโมก้าพอต อันนี้ซื้อมาเตรียมไว้ประมาณ4แก้ว4หม้อครับเพื่อนๆหลักๆของผมก็คือจะมี ตอนนี้นะครับที่กำลังฝึกอยู่ก็คือชาเขียวชาไทยที่ฝึกตามสูตรนะครับชาเขียวชาไทยแล้วก็โกโก้แล้วก็พวก ตระกูลกาแฟทั้งหมดเลยครับคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ มอคค่าลาเต้ทั้งร้อนทั้งเย็นครับแต่จะไม่มีปั่นนะครับ เพราะผมลองเอาไปปั่นแล้วรสชาติมันยัง สู้ร้านใหญ่ๆที่เขาเป็นรสชาติแก้วกาแฟปั่นอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นกาแฟปั่นของผมก็คือ มันยังหอมสู้ไม่ได้ยังแต่ถ้าเป็นร้อนกับเย็นนะครับ อร่อยมากๆแน่ๆเท่าที่ผมลองชิมดูนะครับ แล้วร้านของผมก็จะใช้ระบบสมาชิกถ้าใครอยากจะสมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกฟรีนะครับ โดยการสมัครสมาชิกฟรีของผมเนี่ยครับมันมีประโยชน์ยังไงก็คือ คนที่เป็นสมาชิกครับจะมีโอกาสได้รับสิทธิ์แลกของต่างๆแลกของที่ระลึกต่างๆมากมายครับเพราะผมจะเอากำไรบางส่วนนะครับมาปันผลเพื่อ ซื้อของมาแจกสมาชิกต่างๆแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถสะสมแต้มได้ครับเวลาซื้อ 10 บาทได้1แต้มอย่างเงี้ยครับ ก็แต้มพวกนี้มาเป็นส่วนลดในการซื้อของในครั้งต่อๆไปได้ไม่ว่าจะเป็นซื้อแบบออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับเพื่อนๆมันจะได้เป็นส่วนลดทั้งหมด เพราะผมก็ จะขายแบบออนไลน์ด้วยแล้วก็ขายแบบออฟไลน์ด้วยแต่ถ้าออฟไลน์ก็คงจะเป็นพวกกาแฟอะไรเนี่ยครับไม่ได้ขายออนไลน์แน่นอนคือต้องตั้งใจมากินที่นี่แต่ในอนาคตก็อาจจะมีระบบ ขี่ไปส่งอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็ค่อยวางระบบกันอีกที ก็ตรงนี้ ก็จะเป็นตู้ชั้นอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ผมเอากล้องของผมมาวางก่อนนะครับแต่มันเป็นกล้องที่เสียหมดละ เป็นกล้องถ่ายรูปจริงเพราะผมเป็นคนชอบถ่ายภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูป ในอนาคตก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้แต่ตอนนี้ให้เป็นเก้าอี้ไม้ตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปครับ แล้วตรงนี้ ก็จะเป็นโซนถ้าใครชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการถ่ายภาพก็จะมี ฝั่งนี้ครับหนังสือถ่ายภาพ แล้วก็มีนี่แหละครับไฮไลท์ของผมก็คือนิทรรศการภาพประคุตอนผมอยู่กรุงเทพผมจัดนิทรรศการครับ แล้วก็มีคนไปมีเพื่อนๆไปเยี่ยมชมกันเยอะแยะมากเลยโดยทั้งหมดจะถ่ายจากกล้องคอมแพค โอเค แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนังสือทั่วๆไปนะครับหนังสือ อ่านเล่นแบบหนังสือสนุกๆแล้วก็หนังสือพวกความรู้อย่างเงี้ยครับถ้าใครเป็นสาย ชอบอ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับก็สามารถมาอ่านหนังสือที่ร้านผมได้แล้วก็ ตู้เนี้ยมันเป็นตู้ไม้เก่าที่เป็นตู้ไม้อัดแล้วผมเอาสติกเกอร์กันน้ำลายไม้มาแปะครับเพราะฉะนั้นสามารถวางแก้วน้ำเย็นแก้วน้ำอะไรได้เลยโดยไม่ต้องกลัวว่า โต๊ะมันจะเป็นรอยตู้จะเป็นรอยนะครับโดยผมเอาตู้เก่าเนี้ยมารีโนเวทใหม่ทำให้เป็นโต๊ะกาแฟ แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง สี่ตัวเอาไว้นั่งพูดคุยหรือนั่งเล่นอะไรกันนะครับส่วนตรงนี้ จะเป็น ที่จัดนิทรรศการของผมครับเพื่อนๆก็คือตามเทศกาลอย่างเช่นผมจะเอาภาพถ่ายของผมหรือเอาภาพงานต่างๆในสต็อกของผมที่ผมทำอะครับ อย่างต้อนรับงานMerry Christmas and Happy New Year อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นภาพที่ผมทำทั้งหมดเอามาถ่ายด้วยแล้วก็ปริ้นจากเครื่องปริ้นสีของผมเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาชม ภาพถ่ายของผมมาพูดคุยเกี่ยวกับการถ่ายภาพมาพูดคุยเกี่ยวกับการปลูกผักสลัดออร์แกนิกพูดคุยกับเกษตรอินทรีย์สินค้าอินทรีย์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปครับส่วนตรงนี้ ชั้นทั้งหมดของตรงนี้ครับเพื่อนๆอันนี้มันยังไม่แล้วเสร็จเดี๋ยวผมต้อง เก็บบันไดอะไรไปก่อนนะครับนี้จะไว้ต่อกล้องวงจรปิดให้เรียบร้อยก่อน ส่วนตรงนี้ ชั้นวางต่างๆพวกนี้ครับ ก็จะเป็นวางสินค้าออร์แกนิกของผมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดินปลูกผักสลัดน้ำหมักหรืออะไรต่างๆก็จะมีการวางอะไรต่างๆอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องซื้อถังขยะมาสองถังนะครับ เอาไว้สำหรับ เอาไว้ทิ้งกากกาแฟแล้วก็เอาไว้สำหรับให้เพื่อนๆสามารถทิ้งแก้วกาแฟต่างๆได้ ประมาณนั้นครับ อาจจะตั้งเอาไว้ตรงมุมนู้นประมาณนั้นครับสำหรับ แล้วยังมีอะไรอีกอะในส่วนของร้าน ก็ประตูเนี้ยเพื่อนๆสามารถเปิดออกไปเพื่อไปชมแปลงผักสลัดของผมได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ ผมก็จะปลูกผักสลัดทิ้งเอาไว้ครับ เป็นต้นกล้าเล็กแล้วก็ ตรงนู้น ก็ยังมีแปลงผักสลัดของผมอยู่ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆน่าจะครบหมดแล้วเนาะว่าสิ่งที่ผมจะทำคืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือ อย่างที่บอกครับผมอยากให้ อ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่งธุรกิจที่ผมทำก็คือ ถ่ายเอกสารแล้วก็ปริ้นภาพสีปริ้นสีแล้วก็ print photo นะครับเพื่อนๆสนใจก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผม หลักการก็จะ ถ่ายเอกสารก็แผ่นละบาทครับถ้าปริ้นกระดาษสี A4 ธรรมดาอย่างเงี้ยครับกระดาษธรรมดานี่ก็แผ่นละ6 บาทแต่ถ้าปริ้นกระดาษ photo แผ่นละ26ครับ ก็คือเป็นอย่างนั้นกระดาษ photo ก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆคือปริ้นแบบปริ้นสี photo เอาไป แขวนเอาไปอะไรได้เลยครับมันก็จะประมาณนี้เลย เอาไปใส่กรอบเอาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นกระดาษ photo ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ซึ่งมันมีไซส์อยู่ไซส์เดียวนะครับก็คือไซส์ A4 คร่าวๆน่าจะหมดแล้วนะครับ บรรยากาศอันนี้ก็จะเป็น โคมไฟที่อยู่ในบ้านครับผมเอามาใช้งานที่มาเปลี่ยนมาใช้งานที่ในร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่ง เพราะแสงมันสวยครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ยในอนาคตจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆยาวไปเลยครับก็จะมีเก้าอี้ยาวๆนั่งได้สี่ตัวอะไรเงี้ยครับเพื่อมองบรรยากาศชมวิวข้างนอกครับเพื่อนๆชมผักสลัดอย่างเงี้ย หรือว่าก็นั่งดู คนเขาทำนาดูนาข้าวดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเห็นสีเขียวๆบ้างแล้วก็สบายใจ เนี่ยคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะมีตุ๊กตา อะไรต่างๆเอามาตกแต่งเพิ่มนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ตู้ชั้นวางมันดูมีอะไรมากขึ้นไม่น่าเบื่อ ประมาณนั้นครับอันนี้ผมก็เอาของที่ผม มีสะสมของที่ผมชอบเงี้ยเอามาไว้ก่อนนั่นก็คือพวกกล้องถ่ายรูปต่างๆแล้วก็ ตัวตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวอนาคตก็ จะหาอะไรมาวางเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่นี่มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเข้ามาใช้งานที่เนี่ยครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนี่ผมซื้อสติ๊กเกอร์มาละ หมายถึงว่าใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกับที่ร้านของผมได้ฟรีเลยครับถ้ามาที่นี่นะครับ ก็ จะมีกล้องวงจรปิด2ตัวครับอันนี้ยังไม่ได้เดินแต่ ติดตั้งไว้หมดละ ก็ยังไม่ได้เดิน ติดตั้งไว้หมดเรียบร้อย คร่าวๆ ในช่วงแรกจะมีประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ในอนาคตถ้ามีกำไรเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมีกำไรมีอะไรต่างๆผมก็จะเอามาปรับปรุงร้านเอามาพัฒนาร้าน ให้มันดูน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆให้มันมีมุมถ่ายรูปมากขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เพราะก็อยากให้ร้านเนี้ยมันเป็นเหมือน อย่างที่บอกครับเหมือนเป็นฮับเป็นที่พูดคุยเป็นที่พบปะสังสรรค์กันระหว่างคนที่ชื่นชอบการกินกาแฟสดเหมือนกัน moka pot เหมือนกันที่ slow bar หน่อยๆช้าหน่อยๆแก้วหนึ่งต้องใช้เวลา3นาทีถึง5นาทีอย่างเงี้ยครับสามารถ slow bar ได้สามารถเสาร์อาทิตย์ไม่รู้ไปไหนก็แวะมาพูดคุยมานั่งพูดคุยกันได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับเพื่อนๆ ใครที่ชื่นชอบเรื่องเกษตรอินทรีย์ก็มาคุยกันใครชอบถ่ายภาพใครอยากรู้ว่าถ่ายภาพยังไงให้มันสวยขึ้นก็มาปรึกษาอะไรกันได้เพราะผมก็เคยเป็นครูสอนถ่ายภาพอยู่ที่กรุงเทพมา เกือบ10กว่าปีนะครับเป็นรายได้เสริมของผมตอนนั้นแต่หลักๆของผมมันจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็เขียนโปรแกรมดูแลระบบออกแบบระบบต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ ยังไงอีกอะ คือผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเพื่อนๆได้หมดเลยนะ ถ้าเพื่อนๆมาพูดคุยมาอะไรกันอย่างเงี้ยครับที่ชื่นชอบอะไรเหมือนกันชอบเกษตรอินทรีย์ไม่เอาสารเคมีไม่อยากใช้สารเคมีอยากจะลด cost อยากจะลดต้นทุนเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยครับมาพูดคุยเล่นกันได้มาปรึกษากันได้หรือมาเรียนรู้ต่างๆด้วยกันได้ครับแต่ถ้าจะให้ผมสอนจริงจังอย่างเรื่องการปลูกผักสลัด อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ว่ากันเป็นคอร์สไปอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาถ้าจะให้สอนจริงจังนะครับแต่ถ้าให้ไปเรียนรู้ต่อกันใน YouTube ของผมที่ผมมีอยู่แล้วแล้วก็ผมก็สอนคร่าวๆไว้ในนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ตามนั้นเลยครับเพื่อนๆหลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับร้านนี้ นะช่วงแรกก็จะมีโต๊ะให้นั่งรอประมาณ2จุดไปก่อนนะครับแต่ในอนาคตก็จะเพิ่มมาตรงนี้ถ้ามันมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้แล้วครับเพื่อนๆผมก็อาจจะเอาเก้าอี้พวกนี้ มาวางไว้ตรงนี้ แทน แล้วก็เป็นที่นั่งแทนอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะขยับโต๊ะพวกนี้ มาตรงนี้อีกมันก็จะกลายเป็นมีที่นั่ง3จุดแล้วด้านหน้าผมก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งกันด้วยนั่งกินกาแฟนั่งถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับสองด้านเลย ประมาณนั้นครับที่ผมคิดเอาไว้นะ พยายามจะหามุม ให้ถ่ายภาพหามุมให้นั่งเล่นพักผ่อนนั่งพูดคุยต่อเน็ตอะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะพูดคุยทักทายกับผมก็ได้แล้วก็ตรงแกลเลอรี่ตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามเทศกาลอย่างเช่น ถ้าปีใหม่ก็จะเป็นแนวนี้ถ้าเป็นวาเลนไทน์ก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับความรักหรือช่วงไหนอยากจะพูดคุยเรื่อง nature ธรรมชาติอย่างเงี้ยก็จะเอาภาพธรรมชาติน้ำตกภูเขาทะเลอะไรมาฝากเพื่อนๆโดยเป็นผลงานของผมทั้งหมดที่ผมสะสมมาไว้เป็นหมื่นๆภาพอะครับ ที่อยู่ในแกลเลอรี่ที่อยู่ในคลังของผมที่ผมส่งภาพขายสต็อกขายอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมก็จะปริ้นเอามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นภาพ Merry Christmas อย่างเงี้ยครับก็เป็นงาน ที่ผมทำจาก Photoshop สร้างงานขึ้นมาจาก Photoshop ขึ้นมาครับก็เป็นภาพถ่ายด้วยผสมกับภาพในจินตนาการด้วยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรูปไข่ สวมหมวก คริสต์มาสอันนี้ก็จะเป็นงานตัดกระดาษ ทำเป็นทรงต้นคริสต์มาสประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น รูป ซานตาคลอส กับกวางเรนเดียร์อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น New Year อันนี้ก็จะเป็นปูน แล้วก็มีลายธง ต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ย Merry Christmas อะไรเงี้ย เนี่ยครับเพื่อนๆมันก็เป็นงาน ที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็ สามารถส่งขายได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆหรือถ้าเป็นงานภาพถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครชื่นชอบการถ่ายภาพ อยากจะมาศึกษา เกี่ยวกับการถ่ายภาพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับมันก็ยังมีหนังสือ Digital Camera เพียบเลยครับที่ผมซื้อเอาไว้ เพื่อนๆที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเทคนิคการถ่ายภาพ portrait อย่างเงี้ยครับ ก็มานั่งอ่านได้ อ่านฟรีนะครับทุกอย่างในนี้ฟรีหมดเลย หรือถ้าอยากจะช่วยอุดหนุนผมก็อุดหนุนสินค้าเกษตรอินทรีย์ของผมหรือไม่ก็อุดหนุนกาแฟ ชาเขียวชาไทยอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆถือว่าอุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมาแลกเปลี่ยนกัน และตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าผลิตทั้งหมดของผมเลยไม่ว่าจะเป็น ผมจะขายหลายอย่างที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำอยู่ครับไม่ว่าดินปลูกผักสลัดน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆอย่างเงี้ยครับผมจะเอามาขายที่ชั้นวางนี้เพื่อนๆก็สามารถซื้อเอาไปใช้งานได้เลยถ้าชื่นชอบนะแล้วก็อาจจะมีผัก มีต้นไม้ต่างๆมาขายด้วยที่จะเป็นต้นไม้ใบไม้ใบอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับใส่กระถางสวยๆเพื่อนๆสามารถยกกระถางไปทั้งกระถางเพื่อเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งร้านของตัวเองได้เลย เพราะว่าในร้านของผมในอนาคตก็จะมีต้นไม้มาวาง ในแต่ละมุมครับเพื่อนๆก็จะมีต้นไม้มาวาง เป็นการตกแต่ง เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ร้านดูมีสีสันมากขึ้นครับดู มีความน่าสนใจมากขึ้นดูไม่โล่งๆประมาณอย่างนี้ครับเพราะผมเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับต้นไม้พืชผักใบสีเขียวๆอะไรอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ต้นไม้แบบไหนที่เป็นต้นไม้จริงนะครับเอามาตกแต่งร้านได้ที่มันไม่ต้องการแสงแดดมากอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาใช้งานแล้วก็เอามาตกแต่งร้านเพิ่มสีสันให้ภาพให้ร้านเพิ่มเข้าไปอีกครับ คร่าวๆประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ ฮะ ครับ ก็คงจะหมดแล้วครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจนท้ายคลิปเลยนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆกับช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นเลยครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆ